อันนี้เห็นแสงไหมครับ แสงลำไรลำไรอยู่นู่นน่ะ ไกลลิบนะครับผม ที่นี่จังหวัดสุพรรณ เรามาถึงตอนประมาณสักสองทุ่มนะครับ แล้ว ด้านข้างนี่ก็จะเป็นป่า มืดตึ๊บ วันนี้รถมาสองคันนะครับผม อันนี้รถผม อันนี้ รถสายแทงนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์มา คือที่เนี้ยไม่ได้ต่อไฟฟ้าเข้ามาเลย ก็จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหลังเลยนะครับผม เรามาถึงบ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็ มาอาศัยนอนที่นี่ก่อน ค่อนข้างบรรยากาศที่แบบดีมากเลย เพราะว่ามาถึงเจอโจทย์เลย เจองูสามเหลี่ยม เกือบคืบเดียว แต่ตอนนี้สายดัน เอาไป โยนเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้ว จับมือเปล่า ผมไม่กล้าจับผมวิ่งหนีเลย แสงที่เห็นอยู่นี่ก็คือไฟฉายนะครับ ไฟฉายดีวอล เราพกมาด้วย ดู กินข้าว ซื้อข้าวกล่องมากินเมื่อกี้ แต่อันนี้ เอาไว้อะไร เอาไว้ใส่ยากันยุงไงเนี่ย ขวดอะไรเนี่ย
ขวดเก็บยุง
อ๋อ อ๋อ ขวดเอาไว้ใส่ยากันยุง แสดงว่ายุงชุมมั้ยดิ
แต่จากัว เพราะว่าเราไปติดแผงที่อเมซอนมา
<laughs> เออ นี่นะครับก็ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เอาไฟฟ้าเข้า ปลั๊กเดินไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ้านยังไม่เสร็จนะครับผม เราก็มาอยู่กันกลางไร่กลางนากลางทุ่งกลางสวน เพื่อจะเจอเลขสามตัวสี่ตัวนะครับผม แล้วถ้าได้เลขเดี๋ยวผมจะบอกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ โอเคนะครับ อ้าวหลับไปแล้ว สายสายแทงหลับไปแล้ว เสียงโกนคอกคอกคอกแล้วเนี่ย <laughs> คืนนี้เราก็จะใช้ชุดประกอบแบบนอนชั่วคราวนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ก็จะใช้แบตขนาด สองร้อยหก แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ สองชุดนะครับ ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง แอมป์นะครับผม เพราะว่าไม่มีไฟฟ้ามันจะร้อน เพราะว่าตอนนี้เหงื่อแตกแล้ว จะประกอบแบบชั่วคราวก่อนนะ แบบเอาชั่วคราว อยู่ชั่วคราว เอ้ย ใช้ชั่วคราวอยู่ชั่วโคตร ใช่ไหมนาย ใช้อินเวอร์เตอร์ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ประกอบชุดแบบชั่วคราวก่อน ไม่งั้นนะคืนนี้นอนไม่ได้แน่ร้อน ประกอบแบบบ้าๆบวมๆ ไฟที่เห็นสว่างนี่คือไฟเป็นไฟฉายดีวอลนะครับ ซื้อมาก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะประกอบกับชุดนี้ เดี๋ยวได้ความยังไงนะว่าจะมีไฟใช้ไม่มีไฟใช้ ก็ต้องถามสายแทงก่อน ว่าจะแทงเข้าไหม หรือไง <laughs> อ่ะมาดูแบตที่เราใช้ ว่าสวยไหม ถ้าสวยก็ให้แม่มาขอ ค่าสินสอดไม่แพงเท่าไหร่ ไอเนี่ยน็อตอย่างเงี้ยขันแบบมันเป็นน็อตเบอร์สิบขันแค่จึ๊กพอนะไม่ต้องไปอัดแบบเหมือนสิบล้อไม่เอานะ เพราะว่ามันสปอร์ตมาจากโรงงาน เอาแค่รุ่นหนักเราแค่ตึงมือนิดนึง โอเคเนี่ยพอละ อ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบก่อนนะครับผม ก็ดีนะแก่แล้วก็เงี้ยบอกแล้ว อย่าแก่อย่าแก่ เกียร์นี้น็อตสำคัญเลยนะ เพราะว่าน็อตตัวเล็กมาก ต้องเก็บไว้ให้ดีโอ้แรงจริงนะ ขันทีน็อตขาดเลยนะถ้าไม่ได้ปรับ คิดว่าจะใช้ได้ไหม
ได้
<laughs> อะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องได้
ไม่ได้ก็ต้องได้เอาจิ้มดูก่อนว่า ไฟแบตตรงหรือเปล่า โอเค ห้าสิบสี่โวลต์บวกลบถูกต้อง เวลาที่เราจะรันเบรกเกอร์ให้ดูดีๆนะนี่ นี่นะถ้าไม่ถูกก็จะมีขีดลบออกมา แต่นี่คือไม่มีขีดลบเห็นไหม เห็นนะเอาละเอานะ
ตูม
อ่ะดังตะแนวไปแล้ว ถูกต้องอ่ะลองรันเครื่องเลยนะ โอเคอะไรเงี้ย แสดงว่าเครื่องทำงาน คราวนี้ นายลองไปเสียบปลั๊กดิว่าพัดลมติดไหม ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะนอนกันไม่ได้นะว่าถ้าไม่มีพัดลมเอาปลั๊กไม่เสียบมันจะติดไหมนะ
ไม่สวิตช์มัน มันไม่มีไฟโชว์
อ่ะลองดูว่าพัดลมทำงานไหม ถ้าทำงานได้ต้องแบกจอบแบบเสียมไปได้ย่าได้ ปลั๊กของ Apple Green จะแน่นแน่นจริงแน่นตึกเลย อ่ะเปิดสวิตช์
เปิดไงอยู่นี่
นะ อ้าวพัดลมรีโมท หนักเข้าไปใหญ่เปลี่ยนพัดลมมาใหม่เอาพัดลมตัวนั้นมา <laughs> กำ เปลี่ยนพัดลมก่อน เดี๋ยวตั้งค่าต่ำๆให้ก่อน อันนี้คือตั้งใช้แบบชั่วคราว
แน่นจัด
ปลั๊กปลั๊กแน่นจริง ให้มันลงล็อกมัน อ่ะ เฮ้ยพอก่อนอันนี้หลุดโอ้ตายเอามาไงเนี่ยผลมาจากพี่โลกอันนี้หลุด <laughs> ประกอบใหม่เดี๋ยวตัดยิบก่อนงั้นเดาหลุดคือปลั๊กแบบนี้จะลอกเลียนแบบนะครับอันนี้คือการ การจำลอง <laughs> การใช้งานจริงเอออันเนี้ยผมก็ ไม่ได้เอาปลั๊กตัวเทสมาก็เลยใช้ปลั๊กสามตาจำลองไปก่อนนะแต่ว่าเอาแบบที่ใช้งานได้ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดพัดลมนะ ฮาน่าพัดลมติดแล้วนะครับผม อ่าวันนี้ สบายบือสะดือโบแล้ว มีพัดลมแล้ว เปิดพัดลมครึ่งตัวพอเนาะประหยัดไฟ
แบตแบตหมดนะ
อ่ะก็แบตแรงดันอยู่ที่ห้าสิบสี่โวลต์ซึ่งพอจ่ายอยู่แล้วสบายสบาย เดี๋ยวจะมีพัดลมกลางคืนเปิดนอนสักสองตัวนะโอเคไหม พัดลมฮาตาและ
ไปแล้ว
อันนี้น่าจะกินไฟอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบวัตต์ได้อยู่ ขนาดน่าจะสิบหกนิ้วอันนี้
เขาไม่เขาไม่เชื่อมันไม่ติด
อ่ะลองดิ
มันไปติดโทรศัพท์ก็พอละ
ชาร์จเข้าไหม อ่าชาร์จเข้านะครับผมถ้าชาร์จออกนี่เป็นเรื่อง <laughs> อ่ะ ไม่รู้ยุงหามเปล่าไม่รู้เพราะว่าเปิดหน้าต่างไว้เดี๋ยวก็รู้เปิดพัดลมจ่อจมูกนี่เลยไม่ให้ยุงกัดจมูกไงถ้ายุงกัดจมูกจะหายใจไม่ออก <laughs> โอเคไปเปลี่ยนสถานที่นอนแล้วไม่ไหวแล้ว
เนี่ย